ครับ ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง แฟนรายการโคศกเสียงน้ำโตนลีครับบ่าวบุญศรีกันธามาครับลูกไส้หลาแม่ยายเสาพ่อใหญ่เขหลานแม่ยายวัน ครับมื้อนี้พาพี่น้อง แฟนเพลงแฟนรายการครับแฟนคลับครับมามาหน้า เออออกมาให้มาหน้าแต่ว่าหน้าก็นั่นหน้าตีนบ้านนี่ล่ะวะ บ่แม่น อันหน้าอยู่กวงอยู่ไกลดอกครับเป็นหน้าตีนบ้าน แต่ว่าหน้าตีนบ้านคันฝนบ่ตกก็แล้วมั่งคือกันเด้เนาะ <laughs> มันก็โน่นคือกันบางหม่องบางบอนก็ได้ ยกตัวอย่างนี่ล่ะหน้าที่ผู้ขายเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับอยู่ข้างๆสถานีนี่ นะครับเป็นหน้าตีนบ้าน บอกง่ายๆก็คือ คันว่ามันเข่าก็งามปะโทแล้วว่าซั่นแม้แต่ว่า ปีนี้ก็ไข่ดอกละว่าน้ำฝนตกมาพอดีครับจบเจือ ช่วงแรกๆเนี่ยว้ายจนได้ซักโหลงครับ เข้าใจตัวคำว่าซักโหลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออไถขาดแล้วก็เอา ด้ามเสียมแน่ด้ามอิหยังแน่ล่ะเฮ็ด ซักจุกจุกลงนะครับเออเอาก้า ลงทีละต้นสองต้นครับปิดหูปิดหูปิดหูไว้นั่นคือซักโหลงครับ ได้กินบ่น้อปีนี้ว่าซั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับอ่ะเบิ่งทีละพี่น้อง เออชั่วโตโตหน้าโน่นผมเห็นใกล้ๆพุ่นครับคือคือซักโหลงนะครับผ่านตอนนั้น มันผงแห้งบ่มีน้ำครับ ซักโหลงเอาแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่เป็นหน้ามีน้ำอยู่นะครับให้นี่มีน้ำอยู่ ครับก็ตอนนี้เขาน้ำทำปลาก็สมควรอยู่ดอก เออพอสิได้กินอยู่ดอกคือช่วงแรกๆนี่โอ้ย จะเป็นไปล่ำขอเขาบ่น้อบาดนี้ก็เลยว่า นะครับเป็นเป็นหน้าตีนบ้านครับหน้าปลอดสารเคมีครับบ่ได้ใส่ อันเคมีฉีดแม้แต่น้อยครับบ่มียาขาหญ้าขายูบ่มีหยังครับ เอาแต่ฝุ่นขี้ข้วยขี้งัวมาใส่แล้วก็น้ำไหลลงจากบ้านเฮือนคนนี่แหละครับ ครับวังหันพาพี่น้องออกเมื่อหน้า ไปเบิ่งเข่าเบิ่งน้ำครับ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนากับเฮ็ดให้สดชื่นสำบายหูสำบายตาครับ เออบ้านนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อเลี้ยงกบครับที่ผู้ขาเลี้ยงกบไว้นี่ ครับเป็นบ่อเลี้ยงกบขนาด บ่หน่อยบ่ใหญ่พอดีพอดีครับเออเลี้ยง คันว่าเลี้ยงไว้ขายก็บ่แม่น <laughs> เลี้ยงไว้แต่พ่ออยู่พ่อกินครับ เออพ่อพ่อสิได้ขายน้ำหมู่เพิ่นดอกเลี้ยงก็ได้ เอาแต่พ่อ พ่อได้อยู่ได้กินครับพ่อเพียงว่าง่ายๆเออคือแดดแท้ มองผมก็ดูเออ ครับมามองผม ครับ นี่ครับเป็นการเลี้ยงกบ เอาแบบพ่อเพียงครับ กบอยู่นี่ก็ประมาณจัก ห้าหกกิโลครับเอาเอามาลงว่าซั่นแหมตอนนี้มันก็ใหญ่ ใหญ่เติบแล้วละใหญ่เติบแล้วนะครับ เออก็เป็น วิถีชีวิต ของบ้านเฮาครับกบมันหายากกูเมื่อนี่ก็ต้องใส่วิธีการเลี้ยง การเลี้ยงกบ คันบ่อยากใส่หัวอาหารกับ ต่อไฟเข้ามาครับต่อไฟฟ้าเข้ามายามมื้อแลงก็เปิด เพื่อแมลง แมงต่างๆที่มาตอมไฟมันก็ตกลงให้กบกินนะครับอันเลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังบ่ทันต่อไฟมากก็เลยเอาหัวอาหารมาให้มันกินจักหน่อย ยังสิบ่จ่อย นะครับ เอา คลิปนี้ก็พาพี่น้องมา มาเบิงมาเบิงกบนะมาเบิงกบ แต่ว่าขั้นตอน ขั้นตอนเลี้ยงขั้นตอนหยังต่างๆกัน บ่ได้มาถ่ายไว้ครับเพราะว่าเพิ่งสิเฮ็ด คลิปก็ได้ คลิปหน้าจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวใหม่ <laughs> ช่วงนี้เอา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 คลิปซ้ำนี่สากลเนาะพี่น้องเนาะครับโฆษกเสียงน้ำตนลีครับบ่าวบุญศรีกันธมา ครับไปสากลครับช่วงหน้าจังมาพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ